ประเมินพัฒนาการเด็กประถมวัยชั้นอนุบาลสอง อายุ สี่ถึงห้า ปี เป็นการประเมินพัฒนาการด้านร่างกายนะคะ
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะครูยุ้ยนะจะมาสาธิตวิธีการประเมินพัฒนาการด้านร่างกายให้เด็กดูนะคะ กิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมเดินต่อส้นเท้านะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูเลยว่าการเดินต่อเส้นเท้าเป็นอย่างไรแล้วก็เดินอย่างไรนะคะ
สำหรับการประเมินการเดินต่อส้นเท้านะคะ ผู้ปกครองสามารถหาเส้น เส้นง่ายๆที่พื้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นของกระเบื้องหรือว่าเส้นสีหรือมีเชือกวางนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยลองเดินต่อส้นเท้าแบบนี้นะคะ คือส้นเท้าของก้าวหน้าเนี่ยจะต้องมาอยู่ปลายเท้าของอีกข้างหนึ่งแบบที่คุยเดินอย่างนี้เลยนะคะ เรียกว่าการเดินต่อส้นเท้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกมุมนะคะ ว่าเวลาเดินต่อส้นเท้า ก็ค่อยๆเดินแบบนี้เลยนะคะ ผู้ปกครองสามารถหาเส้นแนวแบบนี้ได้โดยที่ไม่เป็นอันตรายกับเด็กนะคะ เส้นถนนข้างถนนเนี่ยหลีกเลี่ยงเพราะว่าอาจจะทำให้น้องเนี่ยเกิดอันตรายได้ อาจจะเป็นภายในบ้านก็ได้ค่ะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ระหว่างที่เด็กๆเนี่ยเขาเดินต่อส้นเท้าแบบนี้มาส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะ คุณครูจะให้คะแนนเด็กๆอยู่นะคะ ถ้าเด็กๆเขาสามารถเดินได้ ทรงตัวได้ เราก็ปล่อยให้เขาเดินในระยะเวลาสั้นๆก็ได้ค่ะ